อืม
คิดไปเมื่อไหร่ส่งจิตออกไปเมื่อไหร่นี่คือเป็นโทษหาเรื่องอีกแล้วเหมือนออกจากบ้านอีกแล้วมีภัยมาแล้ว
ครับ ใช่ อ่า
อ่า แต่อย่างน้อยๆให้มันรู้ไว้
อืม
รู้ไว้คิดไปเราก็กลับมา
อืม
อ่าหน้าที่เราคือให้มันอยู่บ้าน
ครับ
กลับมาอยู่ในฐานเรื่อยๆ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 ถ้ามันอยู่ติดแล้วมันไม่ไปนะทีเนี้ย
จริงๆมันมีแค่สองอย่างนะแม่นะ
ใช่
สองอย่างเองนะ
อ่า
คือส่งออกกับอยู่ข้างใน
นั่นแหละส่งจิตออกนอกส่งออกส่งออกไปเนี่ยเป็นสมุทัย
อืม
กลับมาอยู่ในโลกนี่แหละมรรค
ใช่แค่นี้เอง
นี่แหละการเดินมรรคที่แท้จริง
ครับ
ครับ
อ่า
อันนี้หลวงปู่ดุลย์เคยพูดไว้เนาะ
อ่าศีลสมาธิปัญญารวมอยู่ตรงนี้แหละอ่า
เออทำให้มากจะรู้ว่าเป็นหนึ่งอยู่ที่นี่
ทำให้มากเจริญให้มาก
เออ
แล้วผลจะเกิดขึ้นความรู้ชัดจะเกิดขึ้นกับเรา อ่า
จะรู้ด้วยตัวเองเลยนะ
รู้ด้วยตัวเอง
อ่า
มันไม่มีภาษามันไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษาไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีอะไรที่จะ รับรู้ได้ด้วยอายตนะ
อ่า
อ่าแล้วมันรู้ได้ด้วยอะไรล่ะทีเนี้ย
<coughs> จะรู้ด้วยตัวของตัวคุณเอง
นั่นแหละนี่แหละคือคือในเมื่อพระเจ้าพูดชัดแล้วว่ามันไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษาได้
เออ
อ่าแต่เราพยายามจะเอาความเข้าใจจากภาษามันย้อนแย้งตั้งแต่ต้น
มาถ่ายทอดให้เขา
ใช่
เออ
อ่ามันย้อนแย้งกันตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเราต้องมาสังเกตทีนี้คำตอบอยู่ตรงนี้
ครับ
เอาแม่มันไม่สามารถถ่ายทอดด้วยภาษาแล้วที่สอนสอนกันอยู่ปัจจุบันนี้แหละครับแม่
เอาง่ายๆเลยมันมันเป็นมันเป็นผู้เจ้าใช้คำว่าเป็นพนักพิง อ่า
อืม
ท่านไม่ใช้คำว่าสอนด้วยนะพี่หนึ่งแค่เป็นสิ่งที่บอกเล่า
ครับ ครับ
แนะนำได้ไหม
อ่า แนะนำอาจจะใช้คำว่าแนะนำ
เออ
อืม
อ่า ทำสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้
ครับ
อ่า ทำสิ่งนี้จะนำไปสู่ผลอย่างนี้
อืม
แล้วซึ่งท่านบอกเรื่องเหตุอ่าทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาคือมรรคนะคือทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์นะเนี่ยคือทางของท่าน
เพราะฉะนั้นผลของการปฏิบัติเนี่ยไม่สามารถที่จะ ออกมาสอนได้เลยไหม
ไม่มีทางเลยเอาง่ายๆ
อาจจะใกล้เคียงนะฮะเพราะบางทีมันต้องใช้ภาษาในการสื่อสาร
นั่นแหละ เราถึงยิ่งพี่หนึ่งดูลมไปเกิดเอาแค่ระดับความสงบในสมาธิแค่เกิดปิติพี่หนึ่งจะอธิบายเป็นอาการได้ยังไง
ครับ
พี่หนึ่งลองอธิบายนะ
เออ
ครับ
อ่า พี่หนึ่งจะอัศจรรย์ในความโอ้โหพระพุทธเจ้า ท่านเอาอาการเอาสภาวะที่ไม่มีชื่อมาใส่ชื่อพอให้พูดคุยกันรู้เรื่องพอคำทาง
อืม อ่าใช่ ใช่
เหมือนตาบอดคำช้างอ่ะ
ครับ
คุยกันยังไงอ่ะในเมื่อเราไม่เคยเห็นช้าง
อืม
อ่า
มันสามารถอธิบายได้โดยภาพรวมนะแม่นะแต่ว่าไอ้รายละเอียดจริงๆเนี่ย
ถ้าจะเอาความเข้าใจจากภาษา จะยิ่งยิ่งไม่เข้าใจ
อืม
ยิ่งห่างไกลออกจากความรู้จริงๆ
ครับ
หนูเปรียบสภาพเหมือน ธรรมะเนี่ยสภาพธรรมสภาวะอาการแต่ละอย่างเหมือนน้ำเย็นเหมือนความเย็นของน้ำทุกคนรู้จักความเย็น
ครับ
อ่ะเนี่ยเพราะมันมีเป็นของธรรมดาแต่ทุกคนอธิบายความเย็นให้ฟังหน่อย อธิบายให้ฟังหน่อยอธิบายยังไงเย็น
เออเออ
มันเป็นยังไง อ่ะ
มันทราบซ่านแบบไหน
<laughs> จะอธิบายให้คนไม่เคยกินน้ำแข็งเนี่ย
เออ
ให้เขาเข้าใจในความเย็น พี่โชคจะอธิบายยังไง
ยิ่งขยากเลย
มันไม่ใช่ยากมันทำไม่ได้เลย
โอ้
วิธีเดียวที่จะทำให้เขารู้จักความเย็นคือเอาน้ำแข็งให้เขากินซะคือปฏิบัตินั่นเอง